กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพ่อกับซ่องน้องอาเนยอีกแล้วพี่น้อง แม่น้องอาเนยหากันมาแต่ลง จังหันนะพี่น้องเนาะมาแต่วัด คิดว่านมเสือหน่อยสิหายพี่น้องเอ้ย บ่หายเพิ่นอยู่น้ำพ่อเพิ่นเนาะ
มันจริงมันวัน
ปิ้งเสือแล้วยังบ่ทันหาย
เฮ้ย มันเปิดเบิ่ง
อื้อแต่พอเนยกินข้าวพี่น้องเอ้ย
ใบ
กินข้าวแล้วสิไปไสต่อ
ปลาสองพี่น้องไหม ปลาสองไงห้องปลาสอง
ถ้าจะไปส่อง
วันทู
อ๋อ
หนึ่งสอง <laughs> ห้องปลาสอง
ปลาข้าวเหนียวเพิ่นก็สวดติ๊บพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวป้า
ห้องปลาสองเนาะ คือปลาทู <laughs>
กินข้าวแล้วแล้วสิไปไสพอเนยน่ะ ไปลงเตาบ่
อันแล้วบ่ห้องไปใส่นอนเว้นมัน
โอ้สินอนเว้นเพิ่นเมื่อยแห้งพี่น้อง ป้าไอ้หนุ่มน้อยพี่น้อง
นอนเว้นนอนเว้นนะ
มันก็อยากแดง
หนุ่มน้อยนอนน้องด้วยพุ่น
พอหายเอาไว้
มันได้กินข้าวแล้ว
เลย
ไหนมันบ่
ทางใดเลย
ขี่กลางคืนจะขี่ไห้แม่เอ้ยพวก ลูกอัน
เป่าลีตี
ลูกลูกบักนุ่นก็จะไปหาหมอมาขึ้นขี่ไห้ไห้ได้
หายเอาเนื้อเอานางบ่
จะว่า
ไทย
ลูก
ลงวัดเขาเจ้าก็ถามแซวๆอยู่
หืม อันนี้คือนอนคดคืองูแท้
ทามเห็ดหยังจนหัก
เอาแนวห้องหรือว่าหัวมันนี่โอ้ย
ป้าเมียเจินก็มาเผาลาน ก็มาเผา
โบราณนะคือในเลิกเดินก็ยังมาจอบอยู่
เออ เพิ่นยังไห้กลางคืนเหมือนเขาไปนอนในน่ะแม่
มันอืดอาดกับบ่จาก
นอนอยู่นี่บ่ได้หายได้ในนอกนี่นะ
บ่ก็เอามุ้งใหญ่ที่ออกมากลางนอนอยู่นี่มันลมพัดกลางคืน
อื้อ
เออ
มันจากหนาวกลางคืนแต่ลม
อืมมันลมพัดกลางคืน
ว่าสิย้ายเขานอนในอีกบ่
บ่ได้ใครปองเอี่ยมบ่
<coughs> บ่แล้วสิใครเฮ็ดหยัง
เป่าหลาน
ก็บ่ได้ปกผ้าห่มหนานะกลางคืนก็บ่ได้ฮ้อนคือว่า
คือบ่ใคร ใครจากป่องจากใด
ใครเดี๋ยวแล้วใครใครผัดยานบ่เฮ้ย
ขายยางนอนขาย
ย้าน
ทำงานนอกเลย
นอนบ่หลับถ้านอนใคร
เด็กน้อยเนาะ
อืม
คนน้อยมันยังสินอนไข่
ขายหน้าต่าง
มีหยังดอกพังอิถาพิกเว
เปิดอยู่เบิดคืน
อืม
เวลานอนนะแม่ว่าให้ไหวพระในอรหังสัมมาสัมพุทโธนะ ภะคะวา
บ่ได้ไหวมีแต่อันเปิดอันนั้น
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสุขโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามามิ กสมาธิสมาธิแล้วเราก็ไหวพระแล้วก็จบแผ่เมตตา
อืม
สัพเพสัตตาบาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มันจังบ่มีแนว มาไก่มาทัด เจ้าบ่มีศีล สมาธิแม่ก่อนอยู่แต่ได้ดอก
เปิดเล่มที่สามนะกับบริสมาธิ
สิ่งที่บดีเจ้าเห็นบอล มันอยู่ข้างๆเจ้านี่มันบ่ได้ไกลได้ อืม มุขะเทวดา มันบ่ได้ไกลกับเจ้านะมันอยู่น้ำข้างเจ้านี่ อืม เจ้ามีศีลมันก็บ่ได้เห็นหยังมันก็กราบเจ้าซ้ำ ถ้าเจ้าบ่มีศีลมันก็แท่งเจ้า
เอออันมันบ่ได้ให้พญาจอดไปหาเลาะไปอีกเนาะ ลงไปวัดได้ยินข่าวว่าเขาไปหลักเอามัน หลักทอนเอาลำมันน่ะ
ทรมันไผ
ทอนละมันมันบักเหละนั่นสองคู่สามคู่ เลือกก็แต่ลำหมกๆไป
อ้า
<laughs> จังว่า
ว่าเป็นตาหน่ายเลยเกี้ยว
ลงขึ้นมาเอาได้นะคะว่าโอ้ยนะเนี่ยจังว่าโอ้
โอ
้
เขาทอนเฮิงบ่ได้
ย
เขาถอนสมมติว่าเสียไปแล้วเขาถอนใส่กระสอบกระสอบไปปลูกของเขา
เออเขาทอนไปปลูก
เจ้าเข้าใจอยู่แม่คนมันบ่อยากซื้อนะเขาก็ลัก
เขาจับไปสองคนมาตั้งแต่เมื่อวานนั่น มีคนมาหลักอีกเลยจักไผมาหลัก
เอาเฮ้ยบ้านน้องแต่กระจับ
เจ้าเลยเป็นหลักมันเขา
อ้าว
หลักทอนมันเขา
โอ้ย
ภาษาเว้าไปตะหน่ายแท้
จังหน่อยประยินข่าวอีกแล้วจับคนหลักง่วยเลยพี่น้องแบบว่าจับคนหลักมันอีกแล้วพี่น้องแม่น้องแกบุ้
ตายสิ
ว่า
มสิ
บ่ได้
เพ่งๆอ่ะจังว่าโอ้พญายจอยบ่ได้ออกไปสวนบ่วะ
ตายเลย
ตายแล้วจะประสางเว้าสร้างเว้า
ลำใหญ่ๆนั่นต้องเป็นเอาเป็นใบน่ะเขาทอนเอาเลยเขาก็ไปปลูกใหม่เขาหลีใบมันออก
หลักไปเลยเนาะ โอ้
เลือกเอาเขาเลือกเอามีแต่เอาอันใหญ่ๆเลือกเอานะตัวน้อยเขาบ่เอา
ย อื ม
เมื่อไหร่จะไปปลูกมันต่อแล้วมันเขาไปทอนนะเขา <laughs> จังว่าเขาว่าโอ้
เป็นตาหน่ายเนาะ
บ่จักบ่จักแนวสิเว้าแล้วคันกี่หลักปานนั่นก็ได้ ตายแล้วบ้านใดเด้
บ่ฮู้เขาบ่เห็นโต
ไผไผกระปลูกมันคือกันเนาะ
โยงเกี่ยวครบลาย
ไผกระปลูกมันก็สิประหลักมันมันก็แล้วแล้ว
บ่พอ
น้าไซมาสิปลูกแค้นให้นั่น ไปหามาน่ะแม่น้าไซ
ตายจากโลกอยู่
<laughs> พี่น้องแม่สิผูกแขนเอาลูกเอาหลาน
ไข่ก็คืน ไข่ก็คืนหัวล้านเนี่ย
กวดตุ่มมัน
แล้วพี่น้องนะ อ้
บายดีพี่น้อง
ตุ่มน้ำพ่อน้ำพางคนน่ะ
า
พูน
เด้นี่
เอาแป้งใส่เอา
เบเบ
เบิ่ง
แป้ง
เลย
เบิ่งมามามาจะเผาให้
ตุ่ม
เบกัน
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ให้กวดนี้
อ้าว นี่เงินที่แม่ป้าส่งมา
นี่ต้องหนัก
ดีกวด
ผูกแขน
มาจับเบ้กัน
เข่าเด
เอา
งามๆเบ้กัน้ถ่าย
อผูกแขนหับจับแขนเอาได้แม่
ผูกแขนพี่น้องเอ้ย
ป้าได้เงินมาให้บักห้
มามาน้องนัดมา
อืม ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ
ำได้เงินมาให้บักห้ำ
มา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 ผูกแขนมาทำเนาะ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย้
โอ ยลูกเอ้ยจะแม่นชาติเด้
โอ้ให้น้องพาคิน น้องเสือ
น้องไอเสือไอ
น้องเบงามเลยว่า
อันนี้นะ
เสือ
ถ่ายตั้งหน้าปก
เป็นผายผูกแขนแม่ป้าเด้ออันนี้เด้อ
เบงามๆเลยตั้งหน้าปกอยู่
อืม
ผายผูกแขนแม่
แปลกๆเลย
อาเฮ็ดเลย
ป้าเด้ อ
จักตั้งเป็นแบบ
สาธุ เออ
อืม
เป็นผูกแขนเอา
เดี๋ยวเงินแม่ป้าเพิ่นส่งมาพี่น้อง
เถ่าเอ้ยให้เจ้าใหญ่ เป็นลูกโคกแทนหนาเป็นลูกหลาแทนเฮือนใหญ่เพียงโตบ่ให้ฮักใหญ่เพียงรักบ่ให้คนเด้
ส
อย่าหายได้ไหม
อ
าธุ
เอ้ย
ให้เจ้าหมกปานมีให้เจ้าพี่ปานตูนเด้อให้เจ้าใหญ่ผู้
ให้ใหญ่ไว้เด้อลูก
โอ
ลูกผู้ลูก
้ย
นกนะแม่น้อย
แล้วฝนตกบ่ให้ไปหนาผ้าห้องบ่ให้ไปไกลเด้อเจ้าขี้ข้านะเจ้านอนอยู่เฮือนนี่เด้อเฒ่าเด้อ
นกนั่นล่ะ
เอ้ามันหายเลย
อืม
<laughs>
นี่เป็นลูกแม่ป้ามันหายเลยบ่นี่
เอาเอาเอา
คนป้า
เอ้าบิดคิงอะนะเอ
บุญขำน้ำสู้เด้
้ย
อผู้ฝากเงินมาให้ก็พอได้เมื่อนหูเมื่อนตาพอได้ซื้อหยังให้ลูก
เลย
ไปใส่กับบ่ได้แต่เก่ายังปลาถัด
เอาจับปลาหน่อยบ่ฮัม
พันทานหาอยู่หากิน
เอา
ปลูกบักโม่บักแตงไปใส่ก็ไปบ่ได้ละบาทนี่
เอาจับเอา มวยไห้กลางค่ำกลางคืนได้ป่ะนี่
อันเนย
เป็นไดลูกสบายดีป้าลุงเลย
สาธุ
โอ
ลูก
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
้อันเนย
ป้าลูกละ
นกแม่ก็ลูกโอ
เอาได้ไหม
เอ้
ย
อ
อื
อื
มลูกหลานแม่
ม
ห่านให้ได้บ่ในกลานเนี่ย
แม่ใหญ่แพงอันเนยไปแล้วแม่ใหญ่นี่
กูเขียนนำกันกะไรเขียนได้เมื่อวานนี่
ไล่เขียดโอ้ยพักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อนยังเมื่อยแห้ง
มีแต่เมื่อยมีแต่เมื่อย
ไปนั่งอยู่ข้างหน้าก็นั่งตากแดดสอบเป็นว่าว่าพักผ่อนก่อน
ใช้เมื่อยนะ
นี่เด้นี่เมื่อย
บุ้มไล่เขียดมาได้พักผ่อนก่อนบุ้มเอ้ยเออบุ้ม
บังเนย
มานั่งมานั่งติ
ลูกคุณทาลูกเปลี่ยนสัญญาก่อน
มานั่งมานั่งเนยอยากกินน้ำ
อื
มันก็สิเมื่อยอะไร
ม
กินนมเลย
บ่แล้วเด็กหน่อย เนยอยากกินน้ำมานั่งพักผ่อนกว่าเออบุ้ม
อืม
อืม
เหงื่อไหลไปสะสะสะ
กินนมบ่เนี่ย บ่ลูก
ไหลเขียดอยู่แถวให้หน้าน่ะ
เมื่อยหลายบ่
ว่าเป็นหยัง
เต้นเป็นดง
เบิ่งคักละพอนี่สิแพงน้องน้องอาเนยพุ่นเลยแห้ง
ฮะ
มาแล้ว
เออแพง
เบิ่งคัก
ลูก
เบิดนั่น
เลยเนย
จ้ามาแล้วลูกจ้
แหละอันนี้ก็แพงเบิด
เออ
า
เออ
ห่านห่านห่านอ้าวไปแล้วแม่กินนม
เด้อมึงอย่าหายดูเด้อแม่น้ำตาย่อยเด้อเด้อ
ลูกเต้นมาดูมาเลยลูกจ้านะเต้นมาดูลูก
อ่ะเต้นดูลูกเต้นคือว่านเนี่ยเด้
มันยังอายบ่
เต้นดูหน่อย
โอ้ยเพิ่งได้ผมก็ได้ มักแท้ๆอันนี้
อืม
นี่หย่อนเต็มเงียบแล้ว
มักคือหยังนี่
มาคัก
ไม่
เด้มพ่อใหญ่ไปส่งเลยที่หมู่บ้านฮะเก็บเอามาซะเอาเลย
แล้ว
ส่งอยู่ไส
มาฮอดเฮือนแล้วว่าหาย ผมเสียพ่อใหญ่บ่
ไปเก็บเอาอยู่ไส
ไม่ใหญ่บ่เห็นบ่
จอดรถ
เออ
เห็นพ่อใหญ่บ่จอดรถเก็บให้
ไม่ใหญ่ก็ขับนะ
เก็บอยู่ไสอันนี้
น้องทางพุ่นเลยไปมันน่ะบอก
อืม
ซินี่โทรมา ฮัลโหล
โอ้ย
หืม
สองชั่วโมงไปนอนเมื่อคืนนี่
เบิ่งหัวนี่มันคึงไว้ทางไหนวะ
อ้าว
เที่ยวแต่หายเที่ยวแต่หาย
ได้ หัวล้านใหญ่เลยนี่
อยากกินได้ฮะอยากกินได้ฮะ
นมบ่หืม
เอาคนกินนม
อยากกิน เออมามามากินลงมา
อืมอืมอืม
ผมขยาวเลยยังบ่ได้ตัด โอ้ไข่ข้นในแข่งค่ะ อันเนยคือได้เงินแท้อันเนยนี่แม่ใหญ่คอเนี่ยตี
มาอย่างไร ไปทานอ่ะ
เนยแม่เนยเนย
ไปบุญเปิดแรงเลย
แม่ใหญ่สิขอเงินเลยได้นะแม่ใหญ่สิเอาเงิน
แม่จะไปบุญมาแรงเนาะ
ไปแรกไปบุญได้พอบ่
ลำเลือด
แมลงสิไปเบิ่งลำเลิกเด้
ไปบ่
อไผสิไปเนาะแมลงนี่เนาะ
เนยไปบ่ บ่ได้ไปแล้วมึงเลย
ขอขอบคุญขอบคุณแม่ป้าหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาผูกแขนนั่น หนุ่มน้อยเสื้อเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่ป้าเอ้ย ฝากมาให้แม่น้องเนยก็ ก็พอได้ใช้แล้วนี่ เพิ่นหายแล้วก็พอได้ซื้อนั่นซื้อนี่แหล้วนี่ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อหนุ่มเสือน้อยก็บ่ให้ห้องบ่ให้หายได้ ให้ใหญ่คือโม้ยพี่คือตูนได้นี่นะ
ใหญ่คุลุยคุลุยขึ้นเนาะ
เป็น ลูกหักของแม่ป้านี่เลย ลูกชายหลาเพิ่น
เป็นตาสังเป็นตาสัง
บ้านนั้นยังปลาลูกเล่นออกไปหวดเตาอยู่
จะสร้างเอารวยอยู่มึงดูนี่มือน่ะ
ในมือมันกำลังใหญ่ขึ้นแต่กินน้อยๆ
เอ๊ะ เริ่มเลยในมือน่ะ
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้แม่น้องอาเนยก็ได้ แม่ใหญ่จื้นก็ดีใจนำหลาย เบิ่งครอบครัวเฮือนซ่านแม่ใหญ่จื้นกับแม่จื้นแล้วพอได้แต่เบิ่งค่ะบ่มีแนวให้พี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณแม่ป้าเด้อทางเมืองนอกเมืองหน้าขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเป็นหุ่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานสาธุ เฮ้อ เออบ่จัก
<laughs>
อืม
อืม
ยามันหมักได้เนียนมะเขือนะ
ลูกไปวัดในทวดกระหมากกระตักเอาบักลายนะ
เบิ่งโลกเบิ่งนะ
บ่
นั่นแหละก็เลื่อนหน่อยนึงแล้วก็เลยบ่เอา
อืมเราก็มากินเนาะ อืม
ตอนมะเขือมันสุกไม่หลายกว่า
อืม
เพื่อเจ็บสิอย่างเนี่ยมาเก็บเอาน้อยเดียว
แล้วเฮาก็หมากคือกันเนี่ยมันคืออันนี้แซ่บ
เออว่ากินกันขั้นเขียว
อืม
แพ้เขียวเลย
กินกระบาเพชร
อืม
ก็ไม่ให้กินนะ
นะ กินกระบาเพชรนะ เนี่ยกะทิซื่อ
กลางเว้นกินนมมันรับสองชั่วโมงก็บ่ตื่น
อื
น่ะ
กลางคืนนี่ก็
ม
ถ้าตายลง
ว่าจนบ่ได้นอนจนหลับมันอุ้มก็หลับ <laughs> จนสิหลุดมืออยู่ได้ไหมเอ้ย
บ่เอามันนอนกินบ่ได้บ่
ลายเหี่ยวบ่
นอนจะแข่งกิน
จะเหี่ยวเถื่อเด้อ
มันยังเนาะ
มันยังนอน
จะเหี่ยวพอหายได้
มันเด้งหน้าเด้งหลังอยู่ต้องอุ้มขึ้นมา
เด้อ จะเหี่ยวเข้าห้องน้ำเด้อลูก
มัน นั่งน้อยก็เงี่ยงก็โตมันมาโลด
เด้อ ใครไปเบิ่งหมอลำเรื่องเนาะ
บ่
อืมมันสิเป็นหยัง
ถ้าบ่เหี่ยวเลย
ที่ไปเบิ่งบ่ลำเรื่องแล้วไปจะมาเอาแม่ไป
โอ้ยแก่ภาคห่วยนี่นะ
แม่ใหญ่จ่อยไม่กินส่งใกล้ๆนะแม่
ภาคห่วยไปดิ
บ่
อืม
อะไรพี่น้อง
สู้ไปเห็ดกินเห็ดอย่างห่อ ลาบไม่กินได้ด้วยจักบ่วง
โอ้ยภาสิกะ
บ่กะบ่
ก็จะเอาเซลๆนะบ่กะ
คลิปนี้ก็ขอลาพระจากเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของน้องอเนยเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มให้กำลังใจเนาะ
เอาขอเอาลำคาโลด
หนุ่มน้อยเสื้อต่อไปมันจะเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หน้าตาจะคือเอื้อยบ่ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง